ครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการย้ายต่อหัวเสือนะครับผม แต่ก็ต้องเอาลงมาพักไว้ข้างล่างก่อนนะครับ ก็วันนี้ฝนตกด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวก็มาย้ายกลางคืนนะครับ คืนไหนว่างๆ นะครับ ก็จะทำการย้ายสดนะครับ ก็ต่อเดี๋ยวก็จะพักลงมาข้างล่างนะครับผม ก็รังนี้ผมล่อด้วยเนื้อหมูนะครับ ก็ใช้เวลาบินไปกลับประมาณ 2 นาทีครึ่งนะครับ ก็อยู่ประมาณ 300 เมตรนะครับผม คร่าวๆ นะครับผม ก็เดี๋ยวผมแต่งรังมันก่อน รังเขาก่อนนะครับ เพื่อเอาลงมาแล้วก็วันหลังผมจะได้เอากระสอบคลุมได้ให้นะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยครับผม ผมก็ต่ออยู่บนนี้นะครับผม ก็ต่อเดี๋ยวผมจะย้ายลงมาผูกไว้ข้างล่างนี่นะครับผม ครับผมมาคนเดียว ไอ้ตอนที่ว่าตัดคงไม่ได้ดูนะครับ คอยดูตอนผูกทีเดียวเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวค่อยมาชมกันนะครับผม ครับ ตอนนี้นะครับผม ผมได้เอาลงมาแล้ว ก็ยังสูงอยู่นะครับ นี่ครับผม ก็รังเขาแตกนิดนิดนึงนะครับผม ก็สักประมาณ 2-3 วันนะครับ ผมก็มาเอานะครับผม ให้เขาก่อรังใหม่ก่อนนะครับผม ครับ ก็วันมาเอาก็ค่อยมาดูกันอีกทีนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ลาไปแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยววันย้ายก็มาดูกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ